ฟิวส์หลอดแก้วและฟิวส์เซรามิกใช้แทนกันได้หรือไม่ ต่างกันอย่างไร นะครับ และ ฟิวส์ไฟ AC กับฟิวส์ไฟ DC ใช้แทนกันได้หรือไม่ จะได้รับคำตอบหลังจากดูคลิปนี้จบ คลิปอื่นๆที่น่าสนใจอยู่ระหว่างจัดทำนะครับ และจะลงคลิปเหล่านี้เดือนหน้า มีคลิปการคำนวณและการเลือกใช้ฟิวส์สำหรับป้องกันวงจรอิเล็กทรอนิกส์ การคำนวณฟิวส์สำหรับป้องกันหม้อแปลง การเลือกขนาดหม้อแปลง วิธีเลือกวาริสเตอร์ นะครับ และอื่นๆ คลิปอื่นๆอีกนะครับ อยู่ระหว่างจัดทำ เพื่อตอบคำถามตามหัวข้อคลิปนะครับ ต้องเข้าใจคำว่ากระแสเกินก่อนนะครับ ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ใช้ป้องกันกระแสเกิน over current คำว่ากระแสเกินคืออะไรนะครับ แบ่งออกเป็น 2 กรณี กระแสเกินกรณีที่ 1 เรียกว่า overload หรือโหลดเกิน ยกตัวอย่างเช่น กระแสปกติของวงจรคือ 10 แอมป์ ถ้าเกินไปจาก 10 แอมป์ เช่น 12 แอมป์ 15 แอมป์ 20 แอมป์ อย่างนี้เรียกโหลดเกินนะครับ กรณีโหลดเกินนี่ ฉนวนของสายไฟจะไม่เสียหายนะครับ แต่เมื่อเกิดโหลดเกินต่อเนื่อง จะทำให้ฟิวส์ขาด กระแสเกินลักษณะที่ 2 ก็คือกระแสลัดวงจรนะครับ short circuit ลักษณะของการลัดวงจรก็คือฉนวนเสียหายและตัวนำสองตัวแตะกันนะครับ เกิดกระแสไหลอย่างรุนแรง และในระบบหรือในวงจร มีค่าความต้านทาน ต่ำมากนะครับ ลดลงมาก อย่างเช่นเป็น 0.5 โอห์ม 0.1 โอห์มนะครับ ฉนวนเกิดการเสียหาย เกิดกระแสไหลอย่างรุนแรงนะครับ อย่างนี้เรียกกระแสลัดวงจร กระแสลัดวงจรอาจเกิดจากอุปกรณ์บางตัวในวงจรเกิดการช็อตกันนะครับ ฟิวส์ต้องทำหน้าที่ตัดกระแสเกินทั้งสองกรณีนี้ได้อย่างปลอดภัย ตัดกระแสเกินได้อย่างปลอดภัย หรือเปิดวงจรได้อย่างปลอดภัย หมายความว่าอย่างไร ให้สังเกตตอนที่ฟิวส์ขาดนะครับ โครงสร้างหรือ body ของฟิวส์นี่มันจะไม่เสียหายนะครับ ไม่แตกไม่ระเบิด แล้วก็ รวมถึงสามารถดับ arc นะครับ ประกายไฟที่เกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัย นี่คือความหมายของคำว่า เปิดวงจรได้อย่างปลอดภัย จะระบุไว้ในสเปคของฟิวส์นะครับ ตามที่เขาได้ทดสอบมาเมื่อผลิตฟิวส์ ลำดับการขาดของฟิวส์นะครับ เมื่อซูมเข้าไปนะครับ ดูภาพ super slow motion นะครับ ดูตอนที่ฟิวส์มันขาดนะครับ จะมีระยะเวลาที่ฟิวส์ละลายนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่ฟิวส์ดับ arc นะครับ ระยะเวลาในการเคลียร์กระแสเกินทั้งหมด เท่ากับระยะเวลาที่ฟิวส์ละลาย บวกกับระยะเวลาในการดับ arc นะครับ I ยกกำลัง 2T นะครับเป็นพลังงานที่ทำให้ฟิวส์ละลายนะครับแล้วก็ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นตอนที่ฟิวส์เกิดการอาร์คนะครับซึ่งระยะเวลาและพลังงานพวกนี้ต้องนำไปใช้ในการคำนวณแบบละเอียดนะครับเพื่อให้ฟิวส์ตัดนะครับ ก่อนที่กระแสเกินจะไหลเข้าไปในวงจรเยอะไปนะครับต้องตัดก่อนเสียหายนะครับตัดก่อนวายวอด ในการคำนวณแบบละเอียดนะครับค่าต่างๆค่าระยะเวลาค่ากระแสเกินกระแสลัดวงจรต้องกำหนดออกมานะครับแล้วคำนวณ ข้อแตกต่างระหว่างฟิวส์หลอดแก้วกับฟิวส์เซรามิกนะครับ ฟิวส์หลอดแก้วจะทนกระแสลัดวงจรได้ต่ำนะครับ เรียกคำศัพท์ว่า low breaking capacity นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเอารุ่นหนึ่งนะครับเอายี่ห้อหนึ่งมา ฟิวส์2แอมป์จะทนกระแสลัดวงจรได้35แอมป์ทดสอบที่250โวลต์นะครับ ฟิวส์5แอมป์จะทนกระแสลัดวงจรได้50แอมป์ทดสอบที่250โวลต์ถ้าเป็นฟิวส์10แอมป์นะครับจะสังเกตว่าทนกระแสลัดวงจรได้สูงสุด100แอมป์ที่250โวลต์ ทีนี้มาดูสเปคของฟิวส์เซรามิกบ้างนะครับจะเป็นฟิวส์ที่ทนกระแสลัดวงจรได้สูงเรียกว่า High Breaking Capacity นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเอาข้อมูลมาจากรุ่นหนึ่งมานะครับ ที่250โวลต์จะทนกระแสลัดวงจรได้150แอมป์นะครับ จะสังเกตว่ามันตัวเลขมันจะแตกต่างกับของฟิวส์หลอดแก้วมากนะครับ สรุปนะครับ ฟิวส์เซรามิกจะใช้ในกรณีที่ วงจรมีกระแสลัดวงจรสูงมากนะครับอย่างเช่น บอร์ดที่ใช้ควบคุมโหลดขนาดใหญ่นะครับวัตต์สูงอย่างเช่นบอร์ดที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับจะสังเกตเห็นเป็นฟิวส์เซรามิกนะครับ ส่วนกรณีฟิวส์หลอดแก้วนะครับจะใช้ในงานที่กระแสลัดวงจร นะครับต่ำอย่างเช่น power supply นะครับอะแดปเตอร์เครื่องชาร์จนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่วัตต์ต่ำนะครับจะเป็นฟิวส์หลอดแก้ว ฟิวส์เซรามิกสามารถใช้แทนฟิวส์หลอดแก้วได้ แต่ฟิวส์หลอดแก้ว ไม่สามารถใช้แทนฟิวส์เซรามิกได้นะครับเหตุผลเนื่องจากกระแสลัดวงจรนะครับและก็การเปิดวงจรได้อย่างปลอดภัยที่กระแสลัดวงจรสูง ตอบคำถามประเด็นที่2นะครับ ฟิวส์ไฟ AC และไฟ DC สามารถใช้แทนกันได้หรือไม่นะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามนั้น ให้ดูรูปคลื่นนะครับ ของไฟ AC และไฟ DC นะครับ จะสังเกตว่ามันจะต่างกันนะครับเริ่มที่รูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผมไฟ AC มันจะเริ่มที่0โวลต์นะครับเพิ่มขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็ลดลงมาเป็น0อีกครั้งนะครับ ส่วนกรณีของไฟ DC นะครับในรูปนี้ยกตัวอย่างเป็น24โวลต์นะครับ24โวลต์เนี่ยมันจะนิ่งเลยนะครับ มันจะนิ่งเป็นค่าคงที่ไปตลอดเลยนะครับ ด้วยลักษณะของไฟ AC ที่กลับมาเป็นศูนย์อีกครั้งนะครับ มันจะช่วยดับอาร์คนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานที่เกิดจากการดับอาร์คของไฟ AC เนี่ยมันจะดับอาร์คง่ายนะครับดับประกายไฟง่าย ส่วนไฟ DC นะครับมันจะดับอาร์คยากนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างภายในของฟิวส์และการออกแบบฟิวส์นะครับ มันจึงแตกต่างกันนะครับตอนที่มันพลังงานที่ใช้ให้มันละลายและดับอาร์คนะครับ ฟิวส์ไฟ AC และไฟ DC หาได้ง่ายนะครับมันก็ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับแยกประเภทการใช้งานไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มาใช้แทนกันนะครับเนื่องจากว่ามาตรฐานการทดสอบและก็โครงสร้างข้างในไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีบางคำตอบนะครับที่บอกว่าสามารถใช้แทนกันได้แต่ต้องมีการคำนวณนะครับผมเพื่อชดเชยหรือ re-rating นะครับผมปรับพิกัดของฟิวส์ใหม่เพื่อให้ มันละลายได้ตามที่ต้องการนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับผมโดยใช้ข้ามประเภทข้ามมาตรฐานของมันนะครับเราใช้ตามแบบเดิมที่เขาแบ่งประเภทไว้ดีกว่า